เรื่องสั้นจบในตอน เรื่องมาเฟียโหดล่าเมียคืนเดียว แต่งเรื่องและให้เสียงโดย Anutta ใครวะ ใครเฝ้าเมียกู ทำเมียกูหาย มึงเตรียมตัวตายได้เลย มึง ไปตามหาตัวเมียกูให้เจอเดี๋ยวนี้ จบเสียงผรุสวาทของเอสสัน สายเลือดมาเฟียจอมโหด บรรดาลูกน้อง จึงต้องรีบรับคำอย่างขันแข็ง ครับ บรรดาสูทดำเกือบ10 คนรีบวิ่งออกจากห้องพักของเจ้านายหนุ่มหน้าดุ เอสสันโกรธจนหน้าแดง ถึงกับมีเสียงวิ้งวิ้งสะท้อนอยู่ในหู ไอ้พวกลูกน้องเวร แค่กูไปเจอคนสำคัญแค่ไม่กี่ชั่วโมง หน้าที่ที่ควรจะขันแข็งกลับละหลวมซะได้ เมื่อดูจากกล้องวงจรปิด ท่าทางว่าแม่ตัวดีจะปีนออกทางหน้าต่างระเบียงห้อง ตรงระเบียงยังมีรอยผ้าปูที่นอนถูกผูกเป็นปมให้แม่ตัวดีหนีไปได้ แม่เอ้ย เป็นลิงมาเกิดหรือไงวะ พยศก็ที่หนึ่ง มีอย่างที่ไหน ใครๆก็อยากเป็นเมียกู แต่เธอมีหรืออยากแต่จะหนี คิดเท่นของฉัน เขาบ่นปนคำรามในลำคอ ยังคงจำได้ดีว่าเธอเพิ่งจะทำให้เขาได้พบกับความสุขได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น และปล่อยให้เธอหลับเอาแรงแค่ไม่กี่ชั่วโมง กลับมาเธอก็หายตัวไปราวกับมันไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้นซะอย่างนั้น ทางนี้ ทางนี้ มีร่องรอยให้เห็นจากที่ว่างๆ ข้างคฤหาสน์ของตระกูลมาเฟียชื่อดัง โชคดีที่แถวนี้ไม่มีใครอยู่ เพราะเอสสันที่คิดจะย้ายถิ่นฐานมาทำธุรกิจที่ประเทศไทย ได้กว้านซื้อที่ทางแถวนี้เอาไว้หมดแล้ว เจอแล้วใช่ไหม มึงรอกูอยู่นั่นแหละ ล้อมหล่อนเอาไว้ เอสสันบอกเช่นนั้นตามเสียงวิทยุ สูทชุดดำล้อมที่โล่งๆเอาไว้ แต่ด้านในเป็นบ้านร้างและมีร่องรอยว่ามีเท้าคนเข้าไปในนั้น มันเป็นรอยเท้าเปล่า เท้าเล็กๆของผู้หญิง เอ็ดสันคำรามเมื่อเห็นรอยเท้านั้น ที่สำคัญมันมีรอยหยดเลือด นี่เธอบาดเจ็บหรือนี่ เอ็ดสันขบกรามด้วยความโกรธ เมื่อเขาได้เห็นร่างเล็กๆที่กำลังนั่งกอดเข่าอยู่ในซอกหนึ่งของบ้านร้างที่ยังสร้างไม่เสร็จ สาวน้อยช่างใจกล้า เธอน้ำตาคลอ มือเลอะๆกุมข้อเท้าไว้ ส่วนเท้าอีกข้างมีรอยเลือด เพราะเธอหนีด้วยเท้าเปล่า ทำให้เหยียบเข้ากับเศษขวดแตก เธอรู้แล้วว่าหมดหนทางหนี พอเหลือบตาขึ้นและเห็นมาเฟียหน้าดุ เธอก็ได้แต่ตวาดลั่น อย่าเข้ามานะ ฉันไม่ไปกับคุณหรอก ทั้งที่เจ็บจะแย่ แต่ยังทำปากเก่ง แล้วเธอจะทำยังไง จะเดินไปเองหรือไงวะ เอ็ดพูดประชด เธอเบะปากเม้มแน่นจนเป็นรูปสระอิ ฉันก็จะซ่อนอยู่นี่แหละ ออกไปนะ เอ็ดถอนหายใจส่ายศีรษะไปมาเหมือนเอือมระอา เธอนี่มันดื้อจริงๆ ลูกแมวน้อย เธอตวาดใส่เขา ฉันไม่ใช่แมวน้อยของคุณนะ ฉันชื่อเคที่ เคที่ ไม่ใช่คิตเทน เขาควรจะโกรธ แต่พอฟังเสียงเด็กเล็กที่จ้องจะตวาดกลับยิ่งทำให้เขารู้สึกบันเทิงเริงใจ คิตตี้ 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 คิตเทน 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 ไม่ว่าจะชื่ออะไร เธอก็เป็นของฉันอยู่วันยังค่ำ พูดจบก็เดินเข้าไปตรงหน้าหญิงสาวใบหน้าใส ผิวของเธอเนียนนุ่ม แม้ว่าผมสีน้ำตาลเข้มจะดูยุ่งไปสักนิด แต่เขาก็ยังคงหลงใหลมันอยู่ดี เขานั่งลงจ้องมองข้อเท้าของเธอที่มีอาการเจ็บ กับรอยแผลที่ดูจะเปื้อนดินเปื้อนฝุ่น เขาจึงจับข้อมือของเธอยกพาดไหล่ ด้วยความรวดเร็ว เคที่ไม่ทันได้ทักท้วง เธอก็ตกอยู่ในเงื้อมมือของมาเฟียหน้าดุเข้าเสียแล้ว เธอถูกโยนลงบนเบาะรถที่คนของเขานำมาจอดรออยู่ก่อนหน้านี้ หญิงสาวแทบจุก แต่พอมีจังหวะคิดจะหนีก็เจ็บจนหนีต่อไม่ได้ ไม่รู้เวรไม่รู้กรรมอะไรของเธอ ทีแรกแค่มาโชว์กับแม่ของเธอ ไม่คิดเลยว่าจะถูกเข้าใจผิด แล้วเธอก็ถูกพามาแบบนี้ ป่านนี้แม่คงตามหาตัวเธออยู่แน่ๆ มันก็แค่เรื่องผิดพลาดที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเธอ คืนนั้นเธอเตรียมชุดนางโชว์ให้แม่กับเพื่อนๆในคณะโชว์คาบาเร่ของแม่ แต่อยู่ๆกลับมีกลุ่มชายฉกรรจ์ไม่รู้ว่ามาจากไหน มาพาตัวเธอไปทั้งๆที่เธอเองก็ไม่ได้ยินยอม พวกนั้นพูดภาษาอังกฤษใส่เธอบอกว่าเธอคือหัวขโมย เธอรู้สึกกลัวแต่รีบตั้งสติและบอกว่าเธอไม่ใช่หัวขโมย ไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น แต่พวกนั้นไม่คิดจะยอมฟังเธอเลย พวกเขาพาเธอมาที่คฤหาสน์หลังที่เธอหนีมานั่นแหละ มายืนอยู่ต่อหน้าผู้ชายคนนี้ เอาของของฉันคืนมานางตัวดี เธอกลัวมาก เขาดุมาก สีหน้าก็โหดสุดๆ ของอะไร ฉันไม่ได้ขโมยอะไรของใครทั้งนั้น แต่เขากลับตวาดใส่เธอ จะไม่ได้ขโมยได้ยังไง เธอนั่นแหละสวมชุดสีฟ้า เธอเข้ามากอดฉันและปลดสร้อยของฉันตอนที่ฉันกำลังเผลอ ตอนนั้นพาลให้เธอนึกถึงเพื่อนของแม่กีกี้ของเธอ เพราะมีเพื่อนที่เป็นสาวประเภทสองด้วยกันสวมชุดสีฟ้าคล้ายๆกับเธอนั่นแหละ สาวประเภทสองคนนั้นคล้ายผู้หญิง ตัวของผู้หญิงคนนั้นสูงกว่าเธอนิดหน่อย เธอถูกตำรวจจับข้อหาปลดทรัพย์นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ กลุ่มสาวประเภทสองทำงานกันเป็นทีม พวกนี้จะทำทีเข้าไปกอดและหลอกล่อให้ชายชาวต่างชาติซื้อบริการทางเพศ และปลดสร้อยหรือของมีค่าของพวกเขา และพากันหนีคนละทิศละทาง ฉันเปล่านะ ฉันมากับคณะคาบาเร่ของแม่ แม่เป็นนางโชว์ที่โรงแรม ไม่อย่างนั้นก็โทรไปถามที่โรงแรมก็ได้ ฉันยังเป็นนักศึกษาอยู่เลย แล้วฉันก็เป็นผู้หญิง เข้าใจใช่ไหม แต่แทนที่เขาจะฟัง เขากลับยิ่งโกรธมากกว่าเดิม ก็ดีสิ เป็นผู้หญิงอย่างนั้นหรอ ของก็ไม่มีคืนให้ ไม่ยอมชดใช้ งั้นเธอก็ต้องชดใช้ด้วยตัวของเธอก็แล้วกัน และผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเธอจะไปสู้แรงฝรั่งตัวโตตาสีเทานั้นได้อย่างไร ทีแรกเขาก็ไม่เชื่อ เพราะคิดว่าเธอคงศัลยกรรมเปลี่ยนเพศมาแล้ว แต่ตอนนี้เขากลับรู้สึกพอใจที่ได้รู้ว่าเธอเป็นผู้หญิงจริงๆ แถมยังดูเต็มไม้เต็มมือ เขาจึงใช้แรงดิบเถื่อนกับเธอ เสียงกรีดร้องของเธอไม่เป็นผลไม่สามารถทำให้เขาหยุดยั้งความดิบเถื่อนของเขาลงได้ เพราะยังไงเขาก็ต้องการให้เธอชดใช้ให้เขาให้จงได้ เกมกามารมณ์รุนแรง ทำให้สาวบริสุทธิ์ถึงกับกรีดร้อง โดยเฉพาะมาเฟียเถื่อนอย่างเขาไม่ยอมออมมือกับคนขี้ขโมย แต่พอเขารู้ว่าเธอบริสุทธิ์มากแค่ไหน จึงยอมออมมือลง และคืนนั้นของเขาก็แสนมหัศจรรย์ สาวน้อยใต้ร่างของเขาทำให้เขายอมเปลี่ยนอารมณ์ของตนเอง ความพลุ่งพล่านแปรเปลี่ยนเป็นนุ่มนวล เขากระซิบกระซาบให้เธอยอมทำตามใจเขาแต่โดยดี แม้ว่าเธอจะยอมแต่เขาก็สามารถปลอบประโลม จนสาวน้อยคิตเท่นของเขาอ่อนระโหยใต้ร่างกำยำ เธอช่างอ่อนหวานเย้ายวนบริสุทธิ์ผุดผ่อง จนเขามิอาจห้ามใจไหว เธออาจจะเป็นขโมย หรืออาจจะไม่ได้เป็น แต่สิ่งที่เขารู้นั่นก็คือ เธอช่างเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์ที่เขายังไม่รู้สึกอิ่มเอม ขออีกครั้งได้ไหม หรืออาจมีครั้งต่อๆไป แม้ว่าเขาจะมีงานต่อ แต่ขอกลับมากอดร่างแน่งน้อยที่แสนบริสุทธิ์ผุดผ่องนี้อีกสักครั้งหนึ่งเถิด ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าเขาจะกลับมาแล้วเธอจะหายไปจากห้องของเขาราวกับเสกมนต์ และนี่ก็เป็นที่มาที่ทำให้เขาโกรธจนไฟลุก นี่ถ้าพวกมันตามหาเมียของเขาไม่เจอภายใน2 ชั่วโมงแล้วก็เชื่อได้เลยว่าเขาจะต้องการ จัดการขั้นเด็ดขาดกับพวกมันแน่ๆ เคที่ถูกฉีดยาฆ่าเชื้อและบาดทะยักให้ เธอได้ทำแผลเสร็จสรรพแล้ว ข้อเท้าอีกข้างก็ถูกพยาบาลทายาแก้เคล็ดขัดยอกได้พอสมควร แต่ยังไม่ทันออกจากโรงพยาบาล ถุงน้ำแข็งยังถูกประกบอยู่ ที่ข้อเท้าของเธอ มาเฟียจอมโหดก็เรียกคนของเขา10 คนมาคุกเข่าต่อหน้าเธอ เคที่ถึงกับหน้าซีด เห็นเอสสันยืนหันมาครึ่งๆระหว่างเธอและคนของเขาที่กำลังคุกเข่าอยู่ รู้ไหมว่า ไอ้พวกเนี้ยมาคุกเข่าตรงนี้ทำไม เคที่มองเขาอย่างไม่ไว้วางใจ เธอส่ายหน้าและพูดเบาๆด้วยความหวาดหวั่น ไม่รู้ เขาขยับไปชักปืนจากเอวของคนสนิทของเขาและเช็คกระสุนต่อหน้าเธอเลย เคที่เริ่มสั่นด้วยความหวาดกลัว นั่น คุณจะทำอะไร เขาดันกระสุนกลับเข้าไปในแมกกาซีนและขึ้นลำกล้อง ลงโทษคนที่ทำให้เธอหนีไปยังไงล่ะ รอยยิ้มหวานเย็น เขากำลังยิ้มให้เธอที่กำลังหน้าซีดตัวสั่น มือของเขาหันไปทางลูกน้องทั้ง10ที่คุกเข่าอยู่ตรงนั้น ทุกคนก็กำลังหน้าซีด แต่ต้องยอมก้มหน้ายอมรับผิด คุณจะบ้าไปแล้วเหรอ หยุดนะ เธอรีบลุกขึ้น แต่เพราะเจ็บแผลจึงล้มลงกับพื้น โชคดีที่เขาผวาเข้ารวบเอวของเธอไว้ทันด้วยมือซ้ายของเขา เธอทุบตีเขาพลวัน ถ้าจะยิงก็ต้องยิงฉันก่อน พวกเขาไม่รู้เรื่อง คุณมันใจคอโหดร้ายวิปริต เขาคำรามในลำคอ จ้องตาเธอยังไม่คิดจะยอมแพ้ มันทำงานพลาดนะคิดเทน จะให้ฉันปล่อยมันไปอย่างนั้นหรอ แล้วถ้าคราวหน้ามันปล่อยให้คนร้ายมาฆ่าฉันตายล่ะ ฉันจะฆ่ามันตอนไหนได้ เขายิ้มหวานเย็น แต่สีหน้ากลับไม่ใช่ ซึ่งจะทำให้เคที่ได้แต่กลืนน้ำลายด้วยความหวาดกลัว ใบหน้าของเธอก็ซีดเซียว ฉันขอโทษ ฉันขอโทษแทนพวกเขาได้ไหม นะ พวกเขามีภาระ มีครอบครัว เธอบอกเสียงสั่นเทา ถึงขั้นยกมือลูบอกเขาด้วย เผื่อเขาจะไม่เชื่อ ฉันขอโทษนะ ฉันจะไม่ทำอีกแล้ว เขายิ้มเจ้าเล่ห์ ส่งปืนให้คนสนิท สะบัดมือไล่พวกนั้นออกไป แล้วฉันจะเชื่อใจเธอได้ยังไง ก็ถามเสียงเบาดวงตาค้นคว้าเข้าไปในดวงตาของเธอ ไม่รู้ แต่ฉันจะไม่หนี คุณปล่อยฉันได้ไหมล่ะ ว้าย เสียงร้องเพราะอยู่ๆเขาก็ปล่อยเธอลง จนร่างบางถลาลงบนเตียงของโรงพยาบาล พวกมึงกลับมา กูจะฆ่าให้ตายเรียงตัว มาเฟียโหตวาดลั่น เคที่รีบดึงเขาเอาไว้ก่อน อย่านะ อย่า ฉันหมายถึงว่า มือเล็กๆไขว่คว้าหาเขา พยายามเต็มที่เพื่อให้เขาหันกลับมาฟังที่เธอต้องการจะพูด อะไร มีเสียงวิ่งเข้ามาตุบตับ เขาปัดมือไล่อีกครั้ง พวกชุดดำจึงค่อยๆถอยออกไป แม่ แม่ของฉันน่ะสิ เขาต้องกำลังตามหาฉันอยู่แน่ๆ ฉันก็แค่อยากให้ท่านรู้ว่าฉันสบายดี ไม่ต้องเป็นห่วง เขาเริ่มเก็ตในสิ่งที่เธอพูด อยากบอกเหลือเกินว่าเขาได้โทรไปหาแม่ของเธอแล้ว กีกี้เป็นสาวประเภทสอง อุปการะเลี้ยงดูเคที่มาตั้งแต่เธอยังเป็นเด็กแบเบาะ เพราะแม่แท้ๆของเธอยังเด็ก พลาดท้องกับเพื่อนในวัยเดียวกัน ตอนนั้นกีกี้มีเงินเลี้ยงตัวเองได้ จึงขอรับเธอมาดูแล กีกี้เดิมเคยมีปัญหากับพ่อเพราะเขาเป็นลูกชายคนโต แต่เพราะเป็นเพศที่สาม พ่อไม่เข้าใจ หวังไว้มากกับลูกชายคนโตจึงได้ไล่เขาออกจากบ้าน จนจับพลัดจับผลูมาแปลงเพศเป็นนางโชว์ เพราะความสวยความสาวจึงหาเงินได้มาก ยิ่งมีลูกน้องจึงคิดออกเดินทาง เดินสาย ทำคณะคาบาเร่เป็นที่รู้จัก กีกี้รักเคที่มาก ราวกับเป็นลูกแท้ๆ เธอเองก็รักแม่มากเช่นเดียวกัน เป็นลูกที่ดีซึ่งไม่เคยดื้อรั้น เธอตั้งใจเรียนภาษาที่ได้อยู่ กับบรรดาชาวต่างชาติและการเรียนพิเศษเป็นหลัก ส่วนวิชาอื่นก็ได้ท็อปทุกวิชา แถมยังโสดเพราะแม่สแกนหนุ่มให้ลูกสาวทุกคน เขาถึงได้ภาคภูมิใจนักหนา ที่เคที่ยังคงบริสุทธิ์ผุดผ่อง เขากดจมูกลงบนกระหม่อมของเธอ ก่อนจะล้วงหยิบเอาโทรศัพท์ในกระเป๋าส่งให้ เธอรับมาแล้วเงยหน้ามองเขาแบบงงๆ โทรซะสิ กีกี้คงกำลังรอให้เธอโทรกลับไป เคที่ได้แต่อ้าปากหวอ หรี่ตามองเขาด้วยความงุนงง คุณรู้จักกีกี้ แม่ของฉันได้ไง เขาไม่ตอบ แต่เดินไปยืนอยู่ริมหน้าต่างและมองทิวทัศน์ด้านนอกเสียแทน เคที่ได้แต่มองแผ่นหลังของเขา เธอฉลาดมากพอที่จะไม่ถามเขา แต่เลือกที่จะโทรศัพท์หาแม่ กีกี้ส่งเสียงมาหาลูกสาว บอกอย่างเป็นห่วงเป็นใย ข้อความที่รู้จากกีกี้คือคนของเขาโทรศัพท์มาหาก่อนหน้านี้แล้ว และแจ้งว่าตอนนี้เคที่อยู่กับเอสสัน มีเรื่องเข้าใจผิดจับคนร้ายผิดตัว กิกี้รับรู้เพียงเท่านี้ หลังจากนั้นไม่นานก็เป็นตัวของเอสสันเองที่เป็นฝ่ายโทรศัพท์มาขอโทษ และบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง สรุปแล้วกิกี้รู้แล้วว่าเธอไม่บริสุทธิ์อีกต่อไป แต่เขาจะดูแลรับผิดชอบเธอเอง เรื่องนี้ทำให้เธอตกใจมากเมื่อได้รับรู้ แม่คะ หนูไม่คิดว่า หนูกลัวเขาอะ เขาดุมากเลยนะ กิกี้หัวเราะชอบใจ ก็เขาเป็นมาเฟีย ถ้าเขาไม่ดุจะเอาลูกน้องอยู่ได้ยังไงล่ะลูก เอานะ ถือซะว่าเป็นประสบการณ์ชีวิต เออ แม่บอกเขาว่าระวังลูกของแม่จะท้อง เพราะลูกน่ะยังเรียนไม่จบ แม่คะ พูดอะไร เคสอายนะ เธอร้องโวยวายใหญ่โต ถ้าทำได้คงกระทืบเท้าไปแล้ว วุ้ย ยุคนี้ใครเขาอายกันละจ๊ะ ท้องในวัยเรียนสิมันน่าอาย ส่วนเรื่องอื่นน่ะเขาเรียกประสบการณ์ชีวิต น่า ช่วงเนี้ยยังไม่ต้องไปเรียนหรอก อยู่กับคุณเอสสันเขาก็อย่าดื้ออย่าซนนะลูก ทำตัวให้มันน่ารัก อ้อ ขอหลุยส์วิกตองมาให้แม่ด้วยนะ แม่ชอบ แม่ ร้องได้แค่นั้น อย่าเรื่องเยอะนะ ขอกระเป๋าให้แม่สัก 2-3 ใบนะ อ้อ รองเท้าสักคู่ก็ยังดี รักลูกจ้ะ จุ๊บจุ๊บ ว่าสั้น แม่ฉัน เฮ้อ บางทีแม่ก็รักสนุก และเป็นคุณแม่สมัยใหม่มากเกินไป แบบนี้ได้อายกันแบบไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด เธอหันกลับมามองตัวต้นเรื่อง เขากำลังยืนยิ้ม ว้าย หญิงสาวสะดุ้ง เพราะจู่ๆโทรศัพท์ของเขาก็มีสายเข้า ความสั่นทำให้เธอถึงกับตกใจ โถ่เอ้ย ทำไมตอนอยู่กับเขาเนี่ย เธอถึงได้ขวัญอ่อนอย่างนี้เนี่ย เขารีบเดินมารับโทรศัพท์ไป ก่อนจะคำรามหลังจากรู้ว่า ตอนนี้ได้จับตัวสาวประเภทสองที่ขโมยของสำคัญจากเขาได้ มันคือแฟลชไดรฟ์ที่ติดอยู่กับพวงกุญแจ และนางนั่นมันขโมยเขาไป เกิดอะไรขึ้น เมื่อเธอถามเขาจึงตาวาว เดี๋ยวก็รู้ ไม่เคยนึกชอบใจน้ำเสียงแบบนั้นของเขาเลย มันฟังดูอันตรายยังไงก็ไม่รู้สิ และเคที่ก็ต้องกลับมากับเขา และเธอก็ถูกเขาอุ้มเข้าห้องเดิมที่เธอเคยหนีเข้ามานั่นแหละ มีสาวใช้คนไทยเข้ามาช่วยเธออาบน้ำแต่งตัว นึกอยากรู้เหลือเกินว่ามีเรื่องอะไร แต่ไม่กล้าถาม ผมของเธอยังเปียกอยู่เลย ตอนที่เอ็ดสันจิกผมสาวประเภทสองคนนั้นและลากเข้ามาในห้อง เจ้าหล่อนหน้าตายับเพราะโดนทำร้าย แต่จากชุดที่สวมอยู่ทำให้เธอจำได้ว่า คนนี้แหละคือคนที่เป็นเพื่อนของกีกี้ เธอผวาเกาะสาวใช้ที่กำลังไดผมให้เธอแน่น ขอโทษเธอสิ หญิงโง่ สาวประเภทสองคนนั้นรีบคลานเข้ามาหาเธอ ไม่ ไม่ อย่านะ อย่าทำแบบนี้ คุณจะบังคับเธอทำไมกัน เขาทำท่าสาสมใจ ก็เพราะมันไงล่ะ เธอถึงได้มาอยู่ที่นี่ไงคิดเท่น ลืมแล้วหรอ เคที่อ้าปากค้าง สาวประเภทสองคนนั้นแทบจะกราบเท้าเธออยู่แล้ว ไม่เอา อย่านะ ฉันไม่อยากอายุสั้น อย่าไหว้หนูนะคะ หนูขอร้อง ไม่ ไม่ ยังไงฉันก็ต้องไหว้ ไม่งั้นมันฆ่าฉันแน่ หนูเคท หนูช่วยฉันด้วย นะ นะ ฉันผิดไปแล้ว ฉันไม่อยากได้ ส่งฉันเข้าคุกก็ได้นะ แต่ฉันไม่อยากกินลูกปืน ยิ่งฟังยิ่งรู้สึกโหดร้าย หยุด หยุดนะ หยุดเสียที คนใจร้าย ฉันไม่ชอบแบบนี้เลย ขืนคุณทำแบบนี้บ่อยๆ ฉันต้องหัวใจวาย ฝันร้ายตายแน่ๆ เขาถอนหายใจด้วยความระอา เอาใหม่ พูดใหม่ จะตายด้วยอาการหัวใจวาย แล้วทำไมต้องฝันร้ายได้อีก เฮ้อ เอ้า อีนี่ ไปกราบเมียกูสิวะ เขาใช้เท้าถีบที่ก้นของหล่อน ทำให้คนคลานต้องรีบทำตามด้วยความหวาดกลัว เธอรีบลงจากเก้าอี้ รับไหว้ที่มือของหล่อน ฉันถือ เอ็ด อย่าทำแบบนี้นะ พอแล้ว ทำตามกฎหมายได้ไหม ทำไมถึงได้โหดเถื่อนอย่างนี้นะ เธอร่ำร้องสุดหัวใจ และอีแบบเนี้ยจะเป็นเมียกูได้ยังไงวะ ใจเสาะชะมัด เขาถอนหายใจแล้ว บ่นออกมา ทำใจเถอะนะเมียจ๋า เพราะนี่มันยังเล็กน้อยนัก เพราะฉันไม่ชอบทำร้ายใครก่อน เธอตวาดเขากลับทันที และไอ้ที่คุณทำฉันเมื่อคืนล่ะ ใครทำใครก่อนกันแน่ มาเฟียหน้าโหดไปไม่เป็นเมื่อเจอคำนั้น มันก็จริงอย่างที่เธอว่านั่นแหละ ยกให้เมียคนหนึ่งละจ้ะ คราวนี้ได้ยินชัดกว่าเดิม เมีย นี่เขาพูดว่าเมียมากี่ครั้งแล้วนะ เธอน่ะหรอที่เป็นเมียเขา ไม่จริงใช่ไหม เคที่ ชูนิ้วชี้ขึ้น ทำท่าแปลกๆ แล้วหันไปหาสาวใช้คนไทย ช่วยพาเธอออกไปทีค่ะ สาวใช้ที่กำลังอกสั่นขวัญแขวน รีบทำตามทันที เขาเอียงคอมองเธออย่างไม่ค่อยเข้าใจนัก นั่น เธอคิดจะทำอะไร เธอจ้องเขากลับ อายนิดๆ กลัวหน่อยๆ ฉันก็อยากคุยกับคุณนะสิ เขาขยับเข้าไปใกล้เธอช้าๆ ท่าทางราวกับเสือร้ายที่เตรียมตะครุบเหยื่อ คุยเรื่องอะไร เธอเหวอนิดๆ รู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองเลย เมีย คุณเรียกฉันว่าเมีย เขาพยักหน้า ใช่ แล้วทำไม เธอชะงักกึก คุณเรียกผู้หญิงที่นอนด้วยทุกคนว่าเมียหรือเปล่า เขาไม่เสียเวลาคิดสักวิเดียว ไม่ เธอจ้องเขาอย่างไม่อยากจะเชื่อ ฉันบอกกิกกี้แล้ว เอสสันยืนยันคำเดิมและเธอก็ยิ่งงงมากกว่าเดิม เธอไม่ค่อยเข้าใจเรื่องนี้ แต่ยังยกมือกอดอก คุณเป็นมาเฟียนะ แล้วฉันจะแน่ใจได้ยังไงล่ะ ว่าคุณจะมีฉันแค่คนเดียวแล้วไม่ทิ้งฉันไป เขากลับยักไหล่ ฉันก็ไม่รู้ ทุกอย่างมันต้องใช้เวลา เขาไม่ได้การันตีแต่ขยับเข้าหาเธอเรื่อยๆ จนรวบเอวเธอเข้ามาหาเขาได้ เขาก้มลงหอมแก้มนุ่ม กลิ่นหอมจากสบู่และครีมบำรุงผิว ทำให้เขาตื่นตัวจนเคที่รู้สึกได้ เธออายเพราะรู้สึกได้ถึงความใหญ่ล่ำจนเธอหวั่นๆอยู่ลึกๆ ภาพความทรงจำทั้งความเจ็บ ความเสียว ความสุข ยังคงฝังลึก เธออยากใช้เวลากับฉันไหมล่ะคิตเทน ฉันมีเวลาให้เธอเยอะเลยนะ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับเธอ เขายักคิ้ว ทิ้งแววมาเฟียโหด ลองดูสักตั้งไหมล่ะ เคที่จ้องตาสีเทาคู่นั้นเขม็ง แต่ฉันยังเด็ก เขาหัวเราะหึ่ในลำคอ เด็กน่ะ หวานอร่อย เธอทุบเขาดังอัก สอนง่ายดีด้วย โดนไปอีกตุบ คราวนี้เขาเอนตัวลงบนเตียงโดยมีเธออยู่ใต้ร่างกำยำ เรามาสนุกกันดีกว่า ไม่ต้องเสียเวลาคุยนาน แล้วเขาก็เริ่มจูบเธอ ส่งความหวานต่อๆกันไป เคที่ไม่รู้ว่าเรื่องราวของเธอกับมาเฟียจอมโหดจะจบลงอย่างไร แต่หลังจากมีเซ็กกันจนเธอไข้ขึ้น เขาก็จัดการยกมรดกให้เธอเป็นหลักล้าน แบรนด์เนมอีกเป็นคันรถ และงานหมั้นที่สุดแสนอลังการ หลังจากนั้นเธอก็แทบไม่เคยเห็นเขาทำอะไรโหดๆให้เธอเห็นอีกเลย เพราะทั้งหมดที่เขาทำก็เพราะจะขู่เธอเท่านั้นแหละ แต่ตอนนี้มดมันคงมาทำรังอยู่ที่คฤหาสน์ของมาเฟียอ้อนเมียซะแล้ว เพราะความหวานเกือบจะขึ้นตา เพราะเอ็ดสันไม่คิดจะเปลี่ยนใจจากเธอ จบแล้วนะคะ มาเฟียโหดล่าเมียคืนเดียวเนาะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ นานๆจะเจอกันทีเนาะ ตาทำยังไม่หมดหรอกค่ะ ต้องแก้ไขคลิปจากนิยายเก่าๆเยอะเลยเนาะ แต่ว่าขอเปลี่ยนอารมณ์บ้างนะคะ ก็ไม่อยากให้เพื่อนๆหายไปนานนะคะ ตาถ้าชอบคลิปของตาก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ ส่วนเรื่องผู้สนับสนุนนะคะ ตายังขอเหมือนเดิมนะคะ ช่วยชมให้ตาด้วยนะคะ ตาจะได้มีรายได้เพิ่มเนาะ ฝากด้วยกันแล้วกันนะคะ ตาจะได้ซื้อยาให้พ่อนะคะ ตาฝากด้วยกันแล้วกันนะคะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ